แป๊บเดียวก็ได้กินลูกแล้วครับผมปลูกเผลอแป๊บเดียวได้กินลูกแล้วครับผม ปีนี้ ต้นนี้ก็เพิ่งออกลูกเป็นครั้งแรกครับผม แล้วครับเริ่มออกลูกแล้วต้นนี้ก็จริงๆแล้วก็พร้อมกันครับผมแต่ว่า ต้นเขาไม่ค่อยโตครับผมเพิ่งจะออกลูกปีนี้ปีแรกครับผมนี่ก็4 ปีครับผมต้นนี้4 ปีนะ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้ก็พามา เข้าสวนเล็กๆหลังบ้านของเราครับผมวันนี้ก็พามาดูมะนาวครับ กันครับผมนี่ก็เท่ากันครับผมนี่ก็ออกลูกแล้วครับผมออกดอกแล้วเนาะ นี่ครับผมก็เริ่มออกช่อออกดอกแล้วครับ ปลูกง่ายมากครับขนุนผมต้นนี้2 ปีครึ่งออกลูกครับผม <laughs> นี่ครับผมปลูกหลายต้นเลย เราชอบกินขนุนด้วยแล้วก็ปลูกผลไม้ที่ปลูกง่ายเนาะสำหรับผมผมว่าปลูกง่ายมากครับผมขนุนเนี่ย เผลอแป๊บเดียวได้กินลูกแล้วครับผมนี่เหมือนกันครับผมเนาะอันนี้ก็ เท่ากัน4 ปี นี่ครับผม ดกครับผมเริ่มดกแล้วปีนี้เริ่มดกแล้วครับผมใกล้ได้กินแล้วครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้ก็พามา เข้าสวนเล็กๆหลังบ้านของเราครับผมวันนี้ก็พามาดูมะนาวครับ ผมว่าปลูกง่ายครับ อันนี้ต้นนี้2 ต้นนี้คือ ปลูกตั้งแต่เรามาอยู่บ้านครับผมใน4 ปีครับที่เราปลูกหลายต้นเลยครับผม ปลูกหลายต้นเลย เป็น ผมว่าปลูกง่ายครับ อันนี้ต้นนี้2 ต้นนี้คือ ปลูกตั้งแต่เรามาอยู่บ้านครับผมใน4 ปีครับผมลูกแฝดก็น่าจะต้องตัดทิ้งไปลูกหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในครับผมไปดูข้างในครับ ขนุนนี่ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ ครับผมนี่ก็เท่ากันครับผมที่ออกลูกแล้วครับผมออกดอกแล้วเนาะ นี่ครับผมก็เริ่มออกช่อออกดอกแล้วครับ ปลูกง่ายมากครับขนุนผมต้นนี้2 ปีครึ่งออกลูกครับผม <laughs> นี่ครับผมปลูกหลายต้นเลย เราชอบกินขนุนด้วยแล้วก็ปลูกเราปลูกหลายต้นเลยครับผม ปลูกหลายต้นเลย เป็น สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้ก็พามา เข้าสวนเล็กๆหลังบ้านของเราครับผมวันนี้ก็พามาดูมะนาวครับ ผม4 ปี นี่ครับผม ดกครับผมเริ่มดกแล้วปีนี้เริ่มดกแล้วครับผมใกล้ได้กินแล้วครับผม เนื่องจาก ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยหรือเปล่าครับผมถึงออกลูกช้าครับผม โอเคครับเนาะเพื่อนๆทุกคนครับปลูกได้4 ปีแล้วครับผมแต่ว่าเขาออกลูกตั้งแต่2 ปีครึ่งครับขนุน สอง สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้ก็พามา เข้าสวนเล็กๆหลังบ้านของเราครับผมวันนี้ก็พามาดูมะนาวครับ ปลูกได้4 ปีแล้วครับผมแต่ว่าเขาออกลูกตั้งแต่2 ปีครึ่งครับขนุน สองครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นในสวนครับผม <laughs> เดินเล่นด้วยกันนะครับผมสวนหลังบ้านสวนเล็กๆครับผมสวนเล็กๆปลูกง่ายก็เลยปลูกครับผมตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ๆตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพเนาะมาอยู่บ้านครับผม ต้นนี้ก็เริ่มออกลูกครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นในสวนครับผม <laughs> เดินเล่นด้วยกันนะครับผมสวนหลังบ้านสวนเล็กๆครับผมสวนเล็กๆผมว่าปลูกง่ายครับ อันนี้ต้นนี้ สองต้นนี้คือ ปลูกตั้งแต่เรามาอยู่บ้านครับผมใน4 ปีครับผมลูกแฝดก็น่าจะต้องตัดทิ้งไปลูกหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในครับผมไปดูข้างในครับ ขนุนครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นในสวนครับผม <laughs> เดินเล่นด้วยกันนะครับผมสวนหลังบ้านสวนเล็กๆครับผมสวนเล็กๆเป็นต้นเนาะเป็นต้นสั่งซื้อมา เขาบอกว่าออกลูกไวก็ออกลูกไวของเขาจริงๆครับผมปลูกแป๊บเดียว นี่ครับผมเนาะเป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้เลยครับปลูกได้4 ปีแล้วครับผมแต่ว่าเขาออกลูกตั้งแต่2 ปีครึ่งครับขนุน สอง แป๊บเดียวก็ได้กินลูกแล้วครับผมปลูกเผลอแป๊บเดียวได้กินลูกแล้วครับผมปีนี้ ต้นนี้ก็เพิ่งออกลูกเป็นครั้งแรกครับผม นี่เป็นพวงอย่างนี้เลยครับผม สั่งซื้อตามเฟซมาครับลูกใหญ่มากครับผมเนาะลูกใหญ่ครับผมเป็นมะนาวลูกใหญ่เป็นพวงเป็นพวงเลย นี่มะนาวครับผม มะนาวพวงครับผมเนาะไม่รู้พันธุ์อะไรเหมือนกัน <laughs> ลืมแล้วครับผมสั่งซื้อมาจาก Facebook ครับผมนี่เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายครับผมเนาะ นี่ลูกกำลังใหญ่เลยครับผมลูกกำลังใหญ่เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมนี่เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายครับผมเนาะ นี่ลูกกำลังใหญ่เลยครับผมลูกกำลังใหญ่เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมผลไม้ที่ปลูกง่ายเนาะสำหรับผมผมว่าปลูกง่ายมากครับผมขนุนเนี่ย เผลอแป๊บเดียวได้กินลูกแล้วครับผมนี่เหมือนกันครับผมเนาะอันนี้ก็ เท่าครับผม อันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นในสวนครับผม <laughs> เดินเล่นด้วยกันนะครับผมสวนหลังบ้านสวนเล็กๆครับผมเนาะสวนเล็กๆแป๊บเดียวก็ได้กินลูกแล้วครับผมปลูกเผลอแป๊บเดียวได้กินลูกแล้วครับผมปีนี้ ต้นนี้ก็เพิ่งออกลูกเป็นครั้งแรกครับผม ผมว่าปลูกง่ายครับ อันนี้ต้นนี้ สองต้นนี้คือ ปลูกตั้งแต่เรามาอยู่บ้านครับผมนี่4 ปีครับของเราครับผม นี่ก็มาดูขนุนครับผมเนาะ ขนุนก็หนึ่งในผลไม้ที่ปลูกง่ายเนาะผมว่าปลูกง่ายครับผมขนุนปลูกง่ายมากเลยผมนี่เป็นพวงอย่างนี้เลยครับผม สั่งซื้อตามเฟซมาครับลูกใหญ่มากครับผมเนาะลูกใหญ่ครับผมเป็นมะนาวลูกใหญ่เป็นพวงเป็นพวงเลย เนื่องจาก ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยหรือเปล่าครับผมถึงออกลูกช้าครับผม โอเคครับเนาะเพื่อนๆทุกคนครับนี่เป็นพวงอย่างนี้เลยครับผม สั่งซื้อตามเฟซมาครับลูกใหญ่มากครับผมเนาะลูกใหญ่ครับผมเป็นมะนาวลูกใหญ่เป็นพวงเป็นพวงเลย ลูกแฝดก็น่าจะต้องตัดทิ้งไปลูกหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในครับผมไปดูข้างในครับ ขนุนนี่ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ ปลูกได้4 ปีแล้วครับผมแต่ว่าเขาออกลูกตั้งแต่2 ปีครึ่งครับขนุน สองครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นในสวนครับผม <laughs> เดินเล่นด้วยกันนะครับผมสวนหลังบ้านสวนเล็กๆครับผมสวนเล็กๆผลไม้ที่ปลูกง่ายเนาะสำหรับผมผมว่าปลูกง่ายมากครับผมขนุนเนี่ย เผลอแป๊บเดียวได้กินลูกแล้วครับผมนี่เหมือนกันครับผมเนาะอันนี้ก็ เท่ากับลูกแฝดก็น่าจะต้องตัดทิ้งไปลูกหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในครับผมไปดูข้างในครับ ขนุนนี่เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายครับผมเนาะ นี่ลูกกำลังใหญ่เลยครับผมลูกกำลังใหญ่เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับปลูกง่ายก็เลยปลูกครับผมตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ๆตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพเนาะมาอยู่บ้านครับผม ต้นนี้ก็เริ่มออกลูกผมว่าปลูกง่ายครับ อันนี้ต้นนี้ สองต้นนี้คือ ปลูกตั้งแต่เรามาอยู่บ้านครับผมใน4 ปีครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ เป็นต้นเนาะเป็นต้นสั่งซื้อมา เขาบอกว่าออกลูกไวก็ออกลูกไวของเขาจริงๆครับผมปลูกแป๊บเดียว นี่ครับผมเนาะเป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้เลยครับซื้อมาจาก เฟซบุ๊กครับผมที่เขาประกาศขายเนาะที่เขาลงขายก็เลยซื้อเข้ามาผมว่าปลูกง่ายครับ อันนี้ต้นนี้ สองต้นนี้คือ ปลูกตั้งแต่เรามาอยู่บ้านครับผมใน4 ปีครับผมลูกแฝดก็น่าจะต้องตัดทิ้งไปลูกหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในครับผมไปดูข้างในครับ ขนุนนี่ลูกแฝดก็น่าจะต้องตัดทิ้งไปลูกหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในครับผมไปดูข้างในครับ ขนุนนี่ซื้อมาจาก เฟซบุ๊กครับผมที่เขาประกาศขายเนาะที่เขาลงขายก็เลยซื้อเข้ามาของเราครับผม นี่ก็มาดูขนุนครับผมเนาะ ขนุนก็หนึ่งในผลไม้ที่ปลูกง่ายเนาะผมว่าปลูกง่ายครับผมขนุนปลูกง่ายมากเลยนี่เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายครับผมเนาะ นี่ลูกกำลังใหญ่เลยครับผมลูกกำลังใหญ่เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมลูกแฝดก็น่าจะต้องตัดทิ้งไปลูกหนึ่งเพราะว่าเขาเพิ่งจะออกลูกเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในครับผมไปดูข้างในครับ ขนุนนี่ปลูกได้4 ปีแล้วครับผมแต่ว่าเขาออกลูกตั้งแต่2 ปีครึ่งครับขนุน สอง มะนาวครับผม มะนาวพวงครับผมเนาะไม่รู้พันธุ์อะไรเหมือนกัน <laughs> ลืมแล้วครับผมสั่งซื้อมาจาก Facebook ครับผมเนื่องจาก ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยหรือเปล่าครับผมถึงออกลูกช้าครับผม โอเคครับเนาะเพื่อนๆทุกคนเคยซื้อมาจาก เฟซบุ๊กครับผมที่เขาประกาศขายเนาะที่เขาลงขายก็เลยซื้อเข้ามาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ4 ปี นี่ครับผม ดกครับผมเริ่มดกแล้วปีนี้เริ่มดกแล้วครับผมใกล้กิน